นี่ก็อยู่กับ นี่ก็คือแท็กซี่นะพี่น้องนะ <laughs> พ่นควันนะพี่น้อง ดูก็ตำรวจก็ ก็มาเนียนงานให้ครับนี่ อันนี้น่าจะถ้าเขาเรียกกันว่าน่าจะหน้าลิงนะพี่น้องนะรถคันนี้ครับนี่ นี่โน่ดูครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับนี่ ข้อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับคันนี้ นี่ให้เสียงภาษาไทยโดย เพราะว่า ดูคันนี้ครับพี่น้องนะ ตั้งขบวนแห่เข้าไปที่วัดครับนี่ดู รถ แซมวิ่งครับพี่น้องนะ น้ำกรีนครับคันนี้ ยาวมาเรื่อยๆครับนี่ไปเรื่อยๆครับนี่ เน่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  <laughs> เก่งวิตีแล้วนะเอาแล้วนะ หาเรื่อง แซมวิ่งหาเรื่องแล้วนะแซม ก็ ก็ แซมวิ่งแล้วก็ น้องวิ่งตามมานะมาขาวคันสุดท้ายนะพี่น้องนะอยู่ข้างหลังรถคอกนะ นี่ก็งานบุญบ้านบึงเจริญนะครับนี่ ก็ เอานะพี่น้องนะบอกก๋วยเตี๋ยวครับเดี๋ยว แจ๋วเลยครับดิ ลั่นลั่นนะพี่น้องนะ
ถือสองกล้องเลย
<laughs> ถือสองกล้องคนเดียวเลยเนาะ
กล้องใคร
กล้องเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ถือดีๆเด้อตกด้วยกันหรือไม่มีที่จับเลย
<laughs> ดูครับพี่น้องนะโอ้ ไปนะพี่น้องนะ ก็
โอ้แต่ครูไม่
<laughs> ดูครับ
ไปเรียนก่อนค่ะไปเรียนก่อนนะคุณครูแดงนะ
ตบก่อนตบก่อนตบ
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดี
มาชมกันต่อครับ มามาดักเราเลยจ้ะ เราไปชมที่ใกล้ๆนะครับ ไปดูครับ วันนี้ก็ พามาดูรถแห่บุญหลายออนทัวร์นะครับ มาดู งานบุญครับ พระป่าสกฐินสามัคคีครับ
อีกสักนะครับผมจะเพียนลายพินลายแห่ มาฝากกับพี่น้องชาวตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดกันก่อนก็แล้วกัน
สายที่แปดครับ กฐินสามัคคีสายตรีแปดครับโอ้ โรยเทียนแล้วครับ เยอะจัดนะ เราจัดครับ มีทั้งรถบรรทุกมีทั้งนี่ เขาทำอะไรกันครับเนี่ย ช่างเอวลั่นทุ่งครับ ช่างเอวลั่นทุ่งเจ็บเจลครับ รถไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะเท่างานบ้านกดนะ น้อยครับยัง ก็มีทั้งทีมงานรถสิบล้อทั้งหกล้อครับ ไม่ค่อยเยอะหน่อย มันไม่ค่อยเยอะเนาะ อืม ทั้ง ม้าขาวอยู่ท้ายสุดเลยครับ มาเจอเศรษฐีอะไรครับเศรษฐีสายมัน วัดก็อยู่ ทางใหญ่เลยนะ เดี๋ยวไปดูสับปะเลอ เดี๋ยว เดี๋ยวได้มีเต้นอ่ะกูว่า อดใจไม่ได้เต้นแน่นอนอ่ะ พี่เต็นก็มาครับพี่เต็น น่านสาวนุ่นครับสาวนุ่นดัมซิ่ง มาเจอสาวนุ่นดัมซิ่งครับ เจอคนดังครับเจอคนดัง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ